รถรุ่นนี้เนี่ย คือถ้าเกิดเขาไม่แบบดีไซน์ขึ้นมาเนี่ย วันนี้เนี่ย อาจจะไม่มีบริษัท Honda ด้วยซ้ำ
มันคือตัวแรกที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโลก มันคลาสสิก มุมมองที่เห็นเนี่ยคือมุมมองยุค 1958 เลย มันคือพิมพ์เขียวของ 400
แค่ตอนคอนเซปต์ของเขาอ่ะเขาแค่อยากออกแบบรถที่ไม่เหมือนใครในโลกเลย ยอดขาย100 ล้านคันทั้งโลก
อ่ะคันนี้ตีไปกลมๆนะ อ่ะกูตีให้9เลยอันนั้น600,000อันนั้น5อีก2คันนี้ผมว่ามีแต่5
ผมอยากลองแบบกลับไปสู่รากฐานของ Honda
เงินเราอะหาได้พี่แต่รถแม่งหาไม่ได้อะ
ผมว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตำนานที่น่าสัมผัส
1958 โซจิโร่ Honda ทำ 400 ขึ้นมา จากปีนั้นมาถึง 2018 นั่งเขียนที่พื้นเลย
แล้วปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เขาขีดเขียนบนพื้นเนี่ยมันกลายเป็นมรดกตกทอดที่กลายมาเป็น Super Cub ในวันนี้ แล้วก็มัน work มากเว้ย จริง ๆ แล้วมันคือต้นแบบของวิวัฒนาการมอเตอร์ไซค์ปัจจุบันเลย มันผ่านกาลเวลาเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองมานานพอสมควรแล้ว
คุณพุทธครับคุณตา คือบ้านผมก็อยู่แถวนี้อยู่แล้ว แล้วเราก็มีความสัมพันธ์กันแบบ
ที่ดีใช่ไหมครับ ที่ดีที่ดี
ซ่อมคาร์ให้กูประจำอ่ะ
พอมึงเดินเข้ามาพวกน้องๆบอกเฮ้ยไอ้เลมา
ไอ้เล
ไอ้เลมาเว้ยเอาไงเอาไงวะ
ไอ้เลมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเว้ย
คัดมึงไปเตรียมผ้าคลัตช์มา เขาบอกว่าคุณเลเนี่ยมาผ้าคลัตช์ไหมแล้วก็มาซ่อมที่นี่หลายครั้ง
มันขับสนุกนะไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามแต่ว่าคนที่แบบว่าดู road trip ที่เราทำมาไปกับเบนซ์ไปกับ บอสหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเราก็ใส่ Monkey ไง แต่ว่าเข้ามาที่เนี่ยคือแบบสำหรับคนที่ชอบแบบมอเตอร์ไซค์นะโดยเฉพาะรถเล็กหน่อย
ที่มัน unique อ่ะ
แล้วก็ ทุกอย่างตกแต่งได้แบบทันสมัยอะไรเงี้ยเข้ามาแล้วมันก็แบบเหมือน Kid in the Candy Store แล้ว
บางครั้งเนี่ยผมยอมรับเลยนะว่าผมมองหน้าคุณตอนฟังคุณนะแต่สายตาผมแม่งโดนดูดไปตรงนู้นน่ะคิตาโกะจีคราฟอะไรเงี้ยมันยั่วยวน
ไม่ขนาดมันก็น่าขับไปหมดอ่ะ
ยังไม่เคยขับสักคันเลยไง
โอเค
ถ้าไม่กูก็อาจจะเอาเรื่องไม่เคยขับรุ่นแรรุ่นแรก็ได้ Monkey ก็ได้
Monkey ใช่ไหมแต่ผมว่าผมอยากลองแบบกลับไปสู่รากฐานของ Honda
อืม
นั่นก็คือ c125
C125 เนี่ยมันคือพิมพ์เขียวของ 400 ในยุค 1958 โซจิโร่ honda ทำ 400 ขึ้นมา จากปีนั้น
ครับ
มาถึง 2018 เราจะเห็นว่าขึ้นไปนั่งปุ๊บ เฮ้ย มันวินเทจ เฮ้ย มันคลาสสิก
ครับ
นั่งปุ๊บวิวไรมุมมองที่เห็นเนี่ยคือมุมมองยุค 1958 เลย ความสูงของเบาะ ความชิดของเบาะกับแฮนด์มันใช่เลย EC เนี่ยมันคือตัวแรกที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโลก มันถูกแบบตื้อจาก นักขายตอนนั้นชื่อฟูจิสวะซัง เป็นเพื่อนกับโซจิโร่ honda เจ้าของนี่แหละ เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยช่วยทำรถที่แบบว่าแม่บ้านเห็นปุ๊บ อนุมัติให้ซื้อได้เลย
ชอบเลย
อ่าโอเค
แล้วก็ข้างหน้าแบบเครื่องยนต์ถูกซ่อนไว้นะ ข้างหน้ามีบังลม แต่โซจิโร่ honda แกสมัยนั้นเนี่ยเป็นคนที่แบบ แข่งรถ ฝันของเขาเนี่ยคือเขาต้องเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ถึงจะกลับมาตีญี่ปุ่นได้ นั่นคือสิ่งที่เขาตกลงจะทำออกมา
อ๋อด้วยเขามีความเป็นอีโก้นะ
ใช่
มันคือการสร้างสิ่งใหม่ๆที่มันไม่ได้มีอยู่ไม่ได้ทำซ้ำใคร
อ่า
ดังนั้นเขาก็เลยยอมเหมือนกับว่าเรียกว่า จากนักแข่งจากคนออกแบบรถอะ
ยอมมาทำอย่างนี้
ยอมมาทำรถ
ไอ้ที่ผมได้ยินมาเนี่ยที่เขาเหมือนแบบว่าร่างสเก็ตแบบว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ยเขา
โหนั่งเขียนที่พื้นเลยพี่เลย
อ่า
คือโซจิโร่ honda เขาเป็นคนง่ายๆเข้าถึงง่ายเขียนเขียนปุ๊บดีไซเนอร์ก็
ดินสอเขาไม่มีหรืออะไรฮะ
อาจจะมีครับแต่ว่าเขาคิดออกปุ๊บทุกคนก็มาเหมือนเรานั่งคุยกันตอนนี้สมัยนั้นรถมันเล็กแต่มันไปโตที่อเมริกาเขาสร้างรถออกมาเนี่ยตอนเปิดผ้าเนี่ยทุกคนถามว่าเฮ้ยจะขายมันกี่คันฟูจิซาวะซังก็บอกว่าเป็นตัวเลขตัวหนึ่งที่ทุกคน
อ๋อ
โอ้ต่อปีเลยครับไอ้บ้า ต่อปีที่ไหนต่อเดือน
เท่าไหร่เราอยากรู้อะ
ผมก็จำตัวเลขแม่นๆไม่ได้
เฮ้ยอุตส่าห์ปูมาตั้งนาน
แต่เป็นตัวเลขที่ทุกคนว้าวมากคิดว่าน่าจะ 4,000 คัน
คือในสมัยนั้นถือว่าเยอะ
โอ้โหเยอะนะ
ในสมัยนั้นโอ้โหโคตรเยอะแล้ว 4,000คันน่ะ
ถือว่าเยอะมาก
เยอะเยอะ
เพราะตระกูลครับเนี่ยมันนับรวมหมดพวกเวฟพวกนี้เรียกตระกูลครับหมดเลย
อ๋อเหรอฮะ
เอาเวฟไม่ได้ครับเหรอครับ
ใช่เวฟก็มาจากครับพัฒนามาจากตรงนั้น
อ่า
อย่างนี้ยกตัวอย่างได้ไหมครับ ที่มันตั้งแต่วันแรกแล้วมันยังไม่เลือนหายไป
เส้น curve มัน
เส้น curve เส้น curve
เส้น curve มันยังคงอยู่ ฝืด curve ตัว
ตัว S
S curve S แล้วก็ถ้ามองจากข้างหน้ามันจะเป็นปีกนกนางนวลแล้วก็ที่สำคัญคือหน้าตามันพี่เลมันดูเก่าอ่ะ แต่มันใหม่อ่ะอีกอันนึงเบาะแดง
อืม
มันเกิดการถกเถียงกันระหว่างโซชิโร่ honda กับฟูจิซาวะซัง โซชิโร่ honda เขาชอบสีแดงสีฉันต้องแดงเฮ้ยสีแดงมันไปขายได้ไงวะ
มันควรจะดำมั้งเรียบๆเปล่า
เฮ้ยรถมันขายไม่ได้หรอกมั้งก็เลยเอางี้แล้วกันรถของเราเนี่ยมันต้องผสมผสานกูขอเบาะแดงหน่อย
อ่า
ก็เลยเอาเบาะแดงมาใส่รถสีน้ำเงินนั่นคือตัวที่เขาออกขาย
c125 คือแบบว่าเฮ้ย ร้าน
คนทั่วไปเขาจะมอง
ทั่วไปก็มีไม่ใช่มีที่ครับอย่างเดียวอ่ะพี่
มันต่างกันยังไง
มันต่างกันยังไง คันหนึ่งที่มีรูปลักษณ์คล้ายๆกันขายอยู่ 5-6 หมื่น
อ่ะ
แต่คันนี้แต่แสน
ด้วยรถที่มันมีเอกลักษณ์เทคโนโลยีมันจะต่างกันมากกุญแจเนี่ยก็เป็นกุญแจ keyless วัสดุสีสัน มันพรีเมียมและผู้หญิงขึ้นไปไม่โป๊
อืม
อันเนี้ย แล้วมันน่ารัก
อ่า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 
จนตอนนั้นฟูจิซาวะซังเขาเปิดแคมเปญว่า you miss the nice people on a Honda
คุณจะเจอแต่คนที่น่ารักน่ารัก
ที่กับฮอนด้า
เมื่อคุณขับ
ที่ขี่
กับฮ
Honda
Honda
อนด้า
มันสำหรับ bike lover นะถ้าคนที่จะเดินเข้ามาแล้วก็จะชอบมันนะ ต้องทำการบ้านประมาณหนึ่งอะถึงจะรู้ว่าแบบประวัติความเป็นมา
ต้องแบบพี่พุทธนี่แหละ
ต้องแบบพวกเชิงลึกหน่อยฮะ
ความพิเศษของมันอะไรเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่รู้ก็อาจจะมองหาแค่รถใช้งานในบ้าน อันนั้นก็อาจจะเป็นอีก market หนึ่งแต่เราเชื่อว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่อยากจะเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งที่มันแบบว่า มีประวัติความเป็นมาที่ดีหรืออะไรเงี้ยแล้วภาคภูมิใจในการที่จะครอบครองมันนะ
อ่า
อันเนี้ยเซลล์ทำงานง่ายเชื่อดิเพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคันนี้มันเจ๋งยังไง
แต่วันเนี้ยอ่ะ
จะได้ลอง
ห ลักๆเนี่ยกูลองมาหมดแล้วแต่อันเนี้ยใช้น้อยที่สุดครั้งเนี้ย ขอออกไปลองกับเพื่อนๆหน่อยเดี๋ยวจะพาไปแถวนนทบุรีเดี๋ยวอาจจะมาคืนสักอีกสัก6
อ่า
เดือนนะมาคืน คาร์ดไหม้ไป7 ที
ไม่มีคลัตช์
ไม่มีคาร์ดไม่มีคาร์ด
อันนี้คัดอัตโนมัติพี่เลย
ใช้ง่ายไหม
แต่ไม่ต้องห่วงหรอกถ้าเกิดรถอะไรก็แล้วแต่ถ้าเลขับก็มีโอกาสชิบหายหมดแหละพูดจริงครับ <laughs> พี่ก็คือน้ำตาอย่างเงี้ยแบ่งยืม
ใช่
ขี่ม้าม้าตายขี่ควายควายตาย
กูอีกแล้ว
สวยงาม
โอ้ย
อากาศเย็นดีนะ
หนาวอ่ะ
นะ
หนาวมาก
ขนลุกเลย
หนาวนะ หลงเสน่ห์เขาอย่างจังเลยชอบ
จริงๆแล้วกูหลอกพวกมึงมาเนี่ยกูจะมาดู location
อ๋อกูว่าแล้ว
นั่นแหละ
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
อ่ะแน่นอน เออ <laughs>
มึงจะเข้าแรงน้ำเพี้ยอะไร
ไม่มันจะได้ปลุกให้มึงตื่นไงว่า
แต่พูดถึงก็ไม่น่าเชื่อนะว่าแถวนนทบุรี มีแบบนี้บางกรวย
เออ มาฝั่งบ้านกูบ้างไม่ได้ไปแบบไปหนองจอกเดี๋ยวมาฝั่งนี้บ้างก็ดีแล้ว
ไม่กูสงสารมึงไงคือ
ทำใจอยู่นานไม่ใช่เหรอเขาบอกว่าหนังไม่เดี่ยวห้ามเที่ยวหลักสี่
กูกลัวแถวนั้นเหมือนกันอะ
เฮ้ยมาแถวนี้โอเคบางกรวยอ่ะมันเริ่มถึงกู
ไม่อันนี้มันก็มันมีความผูกพันเหมือนกันนะมันก็ยังไม่เคยรู้ว่าแต่ก่อนมันเปิดเพราะบาร์ฮะบาร์ที่แม่งแบบเจ๊งไปหมดแล้วอะ
ใช่ อ่า เออ
มันก็อยู่ติดคลองประปา
อ่า
อ๋อ
คือถ้ามึงพายคายักไปอ่ะ ทิ้งมอไซค์ไว้เนี่ยมึง
ไปถึงพระรามเจ็ดไปถึงพระรามเจ็ด
ไปถึงนั้น
เออถึงได้หมด
ถึงแม้ถึงใช่ป่ะ
ถึงถึง
ถึงแต่มึงอาจจะต้องแบบแบก
มันจะมีช่วงประตูน้ำมีอะไร
อ่า
ประตูน้ำมันเยอะ
อย่างงี้ อ๋อ
มึงไปถึงประตูน้ำเลยเหรอ
แต่ว่าไม่
ก็ออกลาดเทวีพันทิพย์เลยทุยเฮียหมายถึงประตูกั้นน้ำ
สาย camping แล้วก็แต่ฤดูนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ถ้ามาเย็นๆอาจจะแบบใช้ของอะไรเงี้ยก็
เฮ้ยชิล
work แล้วก็
ผมว่าพอได้ฮะ
ร้านรวงก็มีอยู่หลายร้านเหมือนกัน
มีหลายร้านหลาย feel ไม่หรอกที่ตั้งใจจะพามาที่เนี่ยเพราะว่าพื้นมันเป็นหินแบบนี้เว้ย มันทำให้แบบนึกถึงนี่เว้ย การเขียนแบบพิมพ์เขียวของไอ้มอเตอร์ไซค์ที่เราขี่มาในวันนี้เว้ย
400เนี่ย
แต่กูแ
Super Cub อ่ะ
Super Cub
อบแบบมองว่ามันแบบขับง่ายกูชอบนะสำหรับแบบ beginner แบบกูนะขับง่าย
แล้วเหมาะกับมันเว้ยเพราะไม่มีคลัตช์
อ่า
ของปัญหาคือ
คือจบเลย
ทำอะไร ซ่าๆไม่ได้มาก
คือมันเจ๋งตรงนี้เว้ยมันตัดทอนส่วนที่แม่งไม่จำเป็นออกไปทั้งหมดนะ คลัตช์ไม่ต้องมึงก็ไม่ต้องดูแลเรื่องคลัตช์หม้อน้ำไม่ต้องเพราะมันระบายความร้อนด้วยอากาศ มึงก็ไม่ต้องดูแล
เดี๋ยวหามือถือก่อน
เอ้ยปกติขับมอเตอร์ไซค์ต้องดูน้ำมันเครื่องด้วยเหรอ
เรื่องจริง
เออนี่มันเครื่องด้วยเหรอ
โอ้โหนี่แหละมึงควรใช้คันนี้เลยเพราะมันทนทานทนถึกมากแล้วก็มันผ่านกาลเวลาเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองมานานพอสมควรแล้วเพราะว่าแบบแปลนของเครื่องเนี่ยมันถูกพัฒนามาจากดั้งเดิมคือ C ดั้งเดิมแบบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่เคยเปลี่ยนมีแต่ว่าพัฒนาเรื่องของการประหยัดเชื้อเพลิงเรื่องของความทนทานแล้วก็ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกทั้งหมดแล้วปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เขาขีดเขียนบนพื้นเนี่ยมันกลายเป็นมรดกตกทอดที่กลายมาเป็น Super Cub ในวันนี้แล้วก็มัน work มากเว้ยถ้าเกิดมึงมองทะลุไปอ่ะมึงจะเห็นมรดกตกทอดของ 400 ที่แม่งส่งต่อมาถึงรุ่นนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่กลมๆที่มึงชอบ
อืม อืม อ่า
รูปทรง S shape หรือว่า leg shield ที่เป็นชิ้นเดียวกันเนี่ย มันมาจากเดิมแบบเป๊ะๆเว้ย
เล็กชิวคืออะไร
leg shield ก็คือโล่ขา
โล่ขาคืออะไร
โลกขาคืออะไรวะ
ไอ้ควยก็คือไอ้ที่บังลมเนี่ย
อ๋อโถ่ก็พูดไปดิ
ไม่แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่มันพูดมากูแค่คิดมันแบบคือด้วยลุคมันอะมันดูแบบ
ก็นี่แหละ
อืม
มันดูเขาเรียกอะไรมันดูแบบ friendly เว้ยคือแบบขับไปไหนแล้วแบบใครก็ยิ้มอะเห็นแล้วก็แบบยิ้มแบบยิ้มอะดูแบบจ่ายตลาดได้ แบบพาสาวซ้อนได้อะไรอย่างเงี้ย
ขับออกทริปก็ยังเท่
ก็ยังได้อยู่อะไรอย่างงี้แค่นองนี้
แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดมึงฟังที่กูพูดแล้วมึงรู้สึกว่ามึงไม่เชื่อ
กูไม่เชื่อ
เออกูไม่เชื่อมึงอะ
แน่นอนกูเตรียมคน backup ไว้ให้กูละก็คือพี่อั๋นเขาเป็นนักสะสมคนหนึ่ง
เออ
ที่เขามี
ไอ้พุ่มกับเฟกอะนะ
ไม่ใช่ก็ตายไปแล้วเหี้ยตัว
โทษโทษโทษ
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
โทษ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 
เหี้ยหลอนเลยสัส
พี่เขาเนี่ยมีอยู่คันหนึ่งที่แบบเด็ดมากๆเว้ยก็คือ C ตัวแรกที่ผลิตออกมาซึ่งปีแรกที่มันผลิตคือ1958ใช่ป่ะเท่าที่กูรู้มาแต่พี่เขามี59
ทำไมคันมึงสีเทาคันเดียวอะ
อ่ะคนพิเศษไง
ศิลปินอาวุโสไง
เอา ไอ้ห่า
เพิ่งขึ้นคอนเสิร์ตไปดีไม่ตายอะ
โอ้โห
วินี่ขนาดขึ้นเวทียังขนาดนี้นะ
อ่ะ
นี่ถ้าเกิดขึ้นเตียงจะขนาดไหน มีตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลัง
ขอบใจนะ เอาเข้าเรื่องอุตส่าห์มาเจอพี่เขาเนี่ย
เข้าเรื่องรถรุ่นนี้เนี่ยคือถ้าเกิดเขาไม่แบบดีไซน์ขึ้นมาเนี่ย วันนี้เนี่ย อาจจะไม่มีบริษัท Honda ด้วยซ้ำ
น่าจะจริงอะครับ เพราะว่าเป็นลายที่เขาผลิตเพื่อขายแบบจริงจังเลยครับเพราะเมื่อก่อนเขาแบบไม่ได้อะไรขนาดเนี้ยแล้ว กลายเป็นว่ามันเป็นรถที่ไม่มีเหมือนรุ่นไหนในปีนั้นๆในช่วง 1958 59 อะไรเงี้ยฮะ ไม่เหมือนยี่ห้อรถยุโรปรถอะไรต่างๆนานาเขาต้องการความแตกต่างพอทำมาปุ๊บผลตอบรับดีมากทั้งญี่ปุ่นอเมริกายุโรปยุคนั้นถ้าแบบอเมริกาใช่ไหมครับเขามองคนขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ
อืม
ก็คือแบบฮาร์เลย์เลยแต่พอวันเนี้ยมันก็แบบ keep look เขาอ่ะ
อ่า
ใช้ในสวนในฟาร์มทำงาน ได้หมดทุกอย่าง
มาเริ่มที่เรื่องของพิมพ์เขียวของเครื่องก่อน
เออพิมพ์เขียว
ให้คุณอั๋นเนี่ยช่วยอธิบายให้กระจ่างอีกทีหนึ่งที่ผมโม้ไว้ว่าจริงๆแล้วมันคือพิมพ์เขียวเดียวกันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงมันจริงหรือไม่จริง
ครับ มันอยู่ในลักษณะที่ใกล้เคียงกัน แต่ก็แค่ตามยุคของมันนะครับเช่นรถเนี่ย1959ใช่ไหมครับ ถึงปัจจุบันเนี่ยมันไม่สามารถใช้คาบูในโลกปัจจุบันได้แล้วแหละ
อ่าเขาจะ
แล้วรถมันสมัยก่อนมันก็แค่50ซีซี
อืม
สมัยนี้มัน125แล้ว
อืม
อ่าฮะ
เดี๋ยวก่อนที่เรานั่งอยู่เนี่ย
อ๋อนี่50หมดเลยเหรอ
นี่50 ซีซีเหรอพี่
ใช่ครับ
โหความเร็วนี่ก็น่าจะแตะ180 180ได้นะ
<laughs> ได้
เลยพี่
ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยพี่
เอาของพี่ต้า65ซีซี
อ๋อนี่เขียนอยู่65 ตรงนี้
ใช่ครับ
ก็เท่าอายุมันอะ
ใช่ครับ
ขอบใจนะ
ย้อนกลับไปเพราะเท่าที่ผมทำการบ้านมานะพี่นะรุ่นแรกตัวแรกเนี่ย1958ใช่ไหมพี่คงค่อมๆกันอยู่58 59
ที่เขาบอกว่า58นะครับมันเป็นเหมือนเขาไปออกงานแบบงานแล้วเขาก็ประกาศวันนั้นนะเหมือนเป็น prototype เขาอะ ก็เหมือนเอารถคันนี้ไปใช่แล้วก็ไปเปิดจอง
เหมือนมอเตอร์โชว์
นะครับแล้วลายผลิตจริงก็คือ59
คันที่เลคอมนี่คือรุ่นแรก
อันไหนเก่าสุด
ถูกป่ะ
เกือบแรกแล้วครับมันจะมีแรกกว่านี้อีกที่มันน้อยน้อยกว่านี้อีกแต่ในโลกก็น้อยมาก
แล้วมันต่างกับล็อตแรกไงฮะ
ล็อตแรกเขาทำออกมาเนี่ยครับอันนี้ก็คือค่อมๆกับล็อตแรกเลยพี่ก็คือทุกอย่างมันใช้เทคโนโลยียุคนั้นเป็นทองเหลืองเป็นอะไรเงี้ยพี่แต่ถ้ารุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์อลูมิเนียมแปะ
อ๋อ
เพราะ คือเขาทำออกมาเขาไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นเขาจะขายได้เยอะขนาดนี้พอมันมีออเดอร์เขาก็ต้องเปลี่ยนลายการผลิตให้มัน mass มากกว่าเดิมปีแรกๆนี่หัวกะโหลกเป็นอลูมิเนียม ผมมีอยู่ตัวหนึ่งพอมันเยอะขึ้นเรื่อยๆมันทำไม่ทันเขาทำพลาสติกเลย
แล้วไอ้ตัวอลูมิเนียมปัจจุบันเนี่ยเขาซื้อขายกันเท่าไหร่เอกหัวกะโหลกเนี่ย
ผมประมูล Yahoo Japan มา 8-9 หมื่นบาทครับ
พี่เวอร์ไปแล้ว
อ่ะตัวไหนนะพี่นะ
ตอนไหนนะ
ตัวแรกเลยครับ
อ๋อโอเค
คำถามเดิมพี่กลับบ้านประมาณกี่โมง
เอ่อ กุญแจยังคาไว้อยู่นะพี่
เนี่ยเลิกได้ก็เลิกไอ้นิสัยหยิบของชาวบ้านเขาเนี่ย
ถ้าหาย เออ
ตกลงเรื่องจริงใช่ไหมพี่
จริง
แล้วไล่มานี่เก่าสุดแล้วก็ไล่มานี่
ใช่ครับ
แล้วก็ไปต่ออันนี้
พอมาตัวเนี้ยตัวนี้เป็นสตาร์ทมือแล้วพี่
นะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสตาร์ทมือนี่คือ
เฮ้ย
อันนี้ต้องย้อนกลับไปอย่างน้อย40ปีถ้า
ไฟฟ้า
เกินพี่
เกิน40ปี
1960นะพี่
อันนี้1960ปีมึงเกิดพอดีอ่ะ
ไม่ถึง
63 ปีใช่ป่ะ
63 ปีแล้วสตาร์ทมือแล้ว
ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมถือว่าล้ำนะถือว่าล้ำ
ถือว่าล้ำนะถือว่าล้ำนะ
ใช่
อันนี้คือตัวต่อไปที่บอกว่ามี2ระบบป่ะครับคันนี้
อันนี้คือเป็น65ซีซีแล้วครับ
อ๋อว่านี่มัน
อ๋อก็จะเหมือนคันนู้น
เหมือนคันนู้นแต่เป็นสตาร์ทมือก็คือเขาก็จะพัฒนาเหมือนแบบ
นี่เหมือนนี่
เพิ่มแรงขึ้นถนนอาจจะดีขึ้นแล้วในยุคนั้นตัวนี้จะเป็น1965ละ
ไอ้สองคันนี้คือเหมือนกันถูกไหมฮะ
เหมือนกันต่างแค่ระบบครับอันนี้เป็นสตาร์ทมืออันนั้นไม่มีสตาร์ทมือเขาก็จะวางขายคู่กันก็ตามเงินนะพี่
อ๋อ
พี่มีคันเดียวที่แบบว่าคือจะให้เดิมที่สุดคือตั้งแต่แบบยันน็อตยันอะไรแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
ทุกอย่างคือคันนี้เก่าสุด
ใช่ครับ
อันนี้คือแบบ original คือแบบว่า 99%
ขาดแค่ยางนอกครับมันไม่มี
อย่างนอกเดิม
<laughs> ใช่
อย่างนอก
มันมีครับแต่มันใส่จริงไม่ได้แล้วอะพวกแบบนี้ครับ เราก็ซื้อมาวัดจากยาฮูปรากฏว่ามาถึงหดตัวใช้ไม่ได้ก็7,000
อ๋อ ไอ้จุกยางเนี่ยนะ
ใช่เขาบอกฝรั่งเขาจะเล่าให้ฟังว่า Honda เนี่ยคือรถที่อะไหล่แพงที่สุดในโลก เพราะว่า เขาจะทำอะไหล่รองรับแค่ประมาณ20ปีต่อรุ่นพอหมดเนี้ยเขาก็จะไม่ผลิตอะไหล่แล้ว
ไอ้คนสต็อกไว้มันก็ปั่น
มันก็ปั่นกันอ่ะ
ใช่
นี่ไงสต็อกไว้เนี่ยก็ปั่นเนี่ย
ไม่อันนี้ไม่ได้ขายพี่อันนี้ไว้ทำรถตัวเอง
แต่ขายไหม
ส่วนที่ขายอีกบ้านหนึ่งอีกบ้านหนึ่ง
นะ
มีบ้านด้วยนะ
ใช่
บ้านเลขที่อะไร
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน <laughs> เดี๋ยวเสร็จ อ่ะเอาแค่4คันนี้เอา มูลค่าก่อนแล้วกันพี่
ไอพี่บอกมีคนโทรมาญี่ปุ่นมาขอซื้อ
เขาขอซื้อเท่าไหร่
2 ล้านเยนครับแต่หลายปีแล้วนะหลาย
ถ้างั้นมูลค่าปัจจุบันของมันควรจะเป็นเท่าไหร่
มีเพื่อนซื้อเข้ามา ก็คือประมาณ700,000กว่า
700,000 กว่าบาท
ใช่ครับแต่เป็นแบบปีประมาณนู้นนะครับแต่59แต่เป็นปีล็อตหลังๆแล้ว
700,000 500,000 500,000
อ๋อ ล็อต
คันนี้แม่งก็ต้องแตะล้าน
500,000
ล็อตอันนี้ไม่รู้ครับเพราะว่าไม่ได้ขาย
ดิ
บอกที่บ้านไปคันเท่าไหร่เนี่ย
4,000 กว่า 4,000 กว่า
อะไรเนี่ย
เมียรู้ใช่ไหม
เลยเนี่ย
รู้ว่ารถไม่แพงรถตลาดรถแม่บ้าน
ยังไงก็
โอ้รถตลาดโอ้ยซื้อมา30,000 เอง
ใช่ลองลงมาคันนี้ครับ
คันนี้
ใช่ครับเพราะเป็นสตาร์ทมือ แล้วก็เป็นสตาร์ทมือรุ่นแรก
คันนี้ควรจะ เท่าไหร่สตาร์ทมือรุ่นแรก
ไม่รู้ก็มี6-7 แสนเนี่ยครับถ้าจะขายใช่ครับ
อย่างน้อยอ่ะ6-7 แสนอ่ะคันนี้ตีไปกลมๆนะ อ่ะกูตีให้9เลย
900,000
900,000อันนั้น600,000
600,000
อันนั้น 5 อีก2คันนี้อ่ะปุ๊บผมว่ามีแต่5
ก็เลยบอกกู
ประมาณนั้นครับพี่เงินเราอะหาได้พี่แต่รถแม่งหาไม่ได้ไง
แต่ มองดูจาก 425 มันมีความคล้ายกันเหมือนกันนะ
ขอไปเข็นมาดูด้วยได้ไหมจะได้มาเทียบกันได้ไหม
แล้วคันนี้จะเอาให้เสร็จไหมหรือยังไงคันนี้
ก็ต้องรออะไรไปเรื่อยๆครับมันตอบไม่ได้มันไม่มีเวลาของมัน ถ้ามีเขาเอามาขายแล้วก็
แต่ว่า
ไอ้พูดทำรถนี่พี่ก็น่าเสียแล้วรถพี่ก็ล้มบอกว่าไอ้พี่ก็น่าเสียแล้ว
ไม้ก็เอาลงจากขาตั้งไง
ไอ้ พี่ก็น่าเฮ้ย
อ่าใช่
เทียบกันหน่อย
อ่า ก็ยังแบบว่ามีความคล้ายมีอะไร
อันนี้คือแตรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตะแกรงก็เหมือนเดิม
อืม
ลายเซ็นก็เหมือนเดิม
เออเชคก็
ไฟเลี้ยวไฟท้ายเหมือนเดิมหมดครับ
แล้วคันนี้ได้มาจากไหนอ่ะผมถามได้ไหม
ผมได้เฟรมมาจากเวียงจันทร์ครับ
ฮะ
อ๋อ
ไปเวียงจันทร์พี่
มันมีรถคันหนึงโพสต์ใน Facebook
เออ
แล้วผมรู้ว่ามันเป็นรุ่นเนี้ยแต่เขาพ่นสีมานะ
อ่า อ่า
แต่พี่ดูออกว่าอันนี้ rare item
ใช่ ผมก็เลย
ไปซื้อมา
ซื้อแต่เฟรมมาหลายสิบปีแล้ว
ซื้อแต่เฟรม แล้วก็มาหาสุด
แล้วก็มาเก็บทีละชิ้นให้เขาไป70,000แล้วบอกว่าแกะมาแต่เฟรมส่ง เอามาหนองคายให้ได้ไอ้บังลมเนี่ยก็ไปประมูลรถมาคันหนึ่งที่มีบังลมอันเนี้ยเพื่อเอาบังลมอันเดียว
เพื่อที่จะเอาเหมือนค่าช้างเอางา
เอาแค่บังลมมันเดียว
แสนหนึ่ง
โอ้โห
ฮะ
คือมันติดรถที่ญี่ปุ่นมาลานประมูลผมก็ตัดแม่งหมดเลยรถผมจะเอาบังลมอ่ะให้ส่งมาหน่อย
ต้องบ้ามาเนี่ย
เอางี้ คันนี้จบไปเท่าไหร่ทำอะลงทุน
ไม่ได้ลงบินพี่เพราะว่ามันเรา
บอกไม่ได้แล้วพูดไม่ถูกแล้ว
ถ้างั้นกูเข้าใจแล้วว่าทำไมไม่ขายญี่ปุ่นเพราะ600,000ยังไม่ครบ <laughs> กูว่าทุนทะลุแล้ว
สรุปเป็นคันนี้พี่ทั้งหมดนะกี่พอจะได้อย่างเงี้ยกี่ปีนะ
โอ้6-7 ปีได้ครับ
6-7 ปีพอให้ผมสรุปนะ
เออ
ผมไปเดินไปขับเขาซื้อคันนี้ดีกว่า
ง่าย
แล้ว
เออ
กว่าเยอะ
รออีก10 ปีกลายเป็นคันนั้น
เออก็จริง
มูลค่ามันเพิ่มไปเรื่อยๆไง
ไม่ต้องเสียเวลารอเหงือกแห้งกันดี
เป็นไงนะ
ใช่
แน่
มึงเชื่อกูยังว่าเนี่ยมันเป็นความเป็นมาที่ไม่ธรรมดา มันมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับแล้วจะพูดกันตรงๆแล้วเนี่ยจะเรียกมันว่าเป็นรถที่ช่วยสร้างโลกก็ไม่ผิดนะเพราะว่ายอดขายเป็นร้อยล้านคันเนี่ย
ใช่
หลายครอบครัวไปสร้างตัวแล้วก็มีส่วนในการพัฒนาแบบ ประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆมากมาย
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือช่วยสร้างบริษัท Honda ให้กลับมายิ่งใหญ่ขนาดนี้
ใช่
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีศักดิ์ศรีควรที่จะเก็บเข้าสู่คอลเลกชันนะจ๊ะ
ครับผม
เป็นไงกลับมาแล้วผมถามคุณเลก่อนเลยคุณเลคุณรู้สึกยังไง
คือผมก็ขับ House กับ Honda คือขับมาหมดแล้วแต่ก็หลายๆคนก็เคยดูงานอื่นก็ส่วนมากก็จะเป็น Monkey
มังกี้
อันนี้บอกตรงว่าขับน้อยสุด เรารู้สึกว่ามันคล่องตัว
ครับ
แล้วก็เรื่องของแบบ เราชอบ torque นะคือแบบว่ามัน
ชอบคุยอ่ะ
เดี๋ยวกูใส่เสียงให้แป๊ว
torque ไม่คือแบบว่าบิด
แรงบิดแรงบิด
ใช่พอเปิดคันเร่งแล้วมันมาเลย แล้วเพิ่งจะมารู้วันนี้เนี่ยคือเรื่องของประวัติความเป็นมาของคันนี้ ถ้าไม่มีคันนี้มาเนี่ยอย่างที่เขาบอกว่า
จะไม่มี Honda
อาจจะไม่มีอาจจะไม่มี
มี Honda แต่ไม่มี
Honda เลยก็ได้เราว่าเรื่องของ story นี่มันสำคัญและยืนหยัดมาได้เป็นแบบ
ครับ
50-60 ปีอะ
อันนี้พูดตรงบอกกู
เหรอ
มันก็ รู้สึกแบบมันง่ายไงคือกูเป็นหนึ่งคันที่แบบขับแล้วแบบ กูสามารถมองวิวข้างทางได้ซ้ายขวาได้เพราะกูรู้สึกแบบมันขับง่ายไง
อ่า
กูไม่ต้องแบบ ไปแบบไปกังวลมากไปแบบ concentrate มากว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะแล้วก็ขับไปเรื่อยๆ
อ่า
แล้วที่กูชอบอย่างคือแบบ ใส่เกียร์ไว้ดับเครื่องเปิดมามีเกียร์สตาร์ทติดคือแบบไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องหาเกียร์ว่าง
เอาไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยกูชอบอะไรอย่างเงี้ยที่มันดูแบบคือมัน
ง่ายๆ
ง่ายๆที่กูชอบไง
โอเคโอเค
อะไรนี่บอกกูนี่บอกกู
เราให้เซียนบ้างดีกว่าเพราะว่า
ให้เซียนดีกว่าเซียนว่าไง
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปอธิบายอะไรมากมายแล้วเพราะว่าเนื้อรายการเนี่ยอย่างพี่อั๋นหรือกูรูหลายๆท่านเนี่ยเขาก็ได้พูดไปแล้วล่ะเพราะงั้นวันนี้ผมสรุปว่ารถคันนี้
เนี่ยเซียนเขารู้หมด
ผมอยากจะบอกว่าอย่าให้หน้าตาเรียบๆของมันอะ หลอกคุณว่ามันไม่มีความพิเศษใดๆถ้าเกิดอยากรู้ว่ามันพิเศษยังไงไปย้อนดูนะมันมีเยอะมากๆแล้วก็เรียกได้ว่ามันเป็นรากฐานของ Honda ก็อย่าให้ความที่ลุคธรรมดาของมันเนี่ยหลอกคุณว่ามันธรรมดาครับมันอัดแน่นไปด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะมรดกตกทอดที่วิศวกรตั้งแต่รุ่นแรกๆของ Honda เนี่ยเขายัดเอาไว้อย่างเต็มพิกัดแล้วก็ได้ถูกพัฒนามาจนถึงวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่า แม่งไม่ธรรมดาหรอก
สุดท้ายกูคิดอย่างนี้เลยเว้ยกูไม่รู้อะ เผื่อ10 ปีแม่งขึ้น10 เท่าขึ้นมา
ก็ไม่แน่
<laughs> ซื้อหุ้นได้ถูกตัว
ไอ้ดิ
ก็ไม่แน
ซื้อหุ้น่ซื้อถูกตัวนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าไม่แน่ใจว่ารุ่น Standard เนี่ยจะเป็นการซื้อหุ้นถูกตัวหรือเปล่า ถ้าคุณอยากซื้อหุ้นแล้วถูกตัววันนี้เลยเนี่ยนะ ได้ยินมาว่าเขาก็มีรุ่น Limited Edition ที่ X กับ Walt Disney
อันนั้นไม่ดอยชัวร์ฮะ
ไม่ดอยแน่นอนเพราะว่ามันแค่100 คันน่ะ กดให้ทันก็แล้วกัน
ไม่แน่นะเดี๋ยวอาจจะมีแบบ Super Cub C125 X Rayron ก็เป็นไปได้นะ
ไอ้นี่ปั่น
อันนั้นอันนี้ limited ของจริง
ไอ้นี่ปั่นไอ้นี่ ไอ้นี่ปั่นไอ้นี่ปั่น